สภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย สสสท และสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย มอบ สาม รางวัลใหญ่ ให้แก่แบรนด์ มินซ์ กับรางวัลองค์กรธุรกิจที่มีผลงานยอดเยี่ยม สุดยอดธุรกิจและผลิตภัณฑ์แห่งปี ไอคอนแบรนด์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รางวัลความสำเร็จมาตรฐานธุรกิจ Best Product of the Year สองพันยี่สิบสี่ และรางวัลคุณภาพยอดเยี่ยมอาเซียน เอ อี ซี Quality Award สองพันยี่สิบสี่ ให้กับแบรนด์ยาดมน้องใหม่ มินซ์ โดยบริษัทยาดีจำกัด ที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามจากผู้ใช้ด้วยดีไซน์สุดเก๋และกลิ่นที่หอมสดชื่น ภายใต้การบริหารงานโดยคุณชลิดา กีรสว่างพร Business Development Director ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มินซ์ไทยแลนด์ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไมค์นะคะ ชลิดากีฬาสว่างพรค่ะ ก็เอ่อเป็นเอ่อ Business Development Director ของบริษัทยาดีค่ะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้มารับรางวัลนะคะ ทั้ง Best Product of the Year Iconic Brand ต่าง ๆ นะคะ แสดงความเป็นผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมนะคะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ แทนทีมงานของยาดมมินซ์นะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจทำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็แก้ปัญหาการใช้งานนะคะ ก็เป็นยาดมเขาเรียกว่าสำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะ ก็เอ่อเป็นรางวัลมี Best Product of the Year นะคะ มีอ่าอาเซียน Iconic Brand Brand แล้วก็มีมีตัว award เป็น Thailand Leader Award อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็หลังจากที่เปิดตัวไปนะคะต้องต้องเกริ่นก่อนอย่างนี้ก็คือจริง ๆ บริษัทยาดีเราเนี่ยทำสมุนไพรมานานนะคะ ถึง สิบสี่ ปี เป็นรุ่นคุณพ่อเป็นคนก่อตั้งมานะคะ แล้วก็พอไมค์เข้ามาทำเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเราได้เอานำเอาสมุนไพรเนี่ยมา merge กับความเป็นรุ่นใหม่เนาะความครีเอทีฟต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มาทำเป็นตัวยาดมมินซ์นะคะ ก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าไง กลุ่มของนักศึกษาหรือวัยทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาเรียกว่าเราก้าวก้าวข้ามผ่านนะคะ ตัวสมัยก่อนแล้วเนอะที่เรามองว่ายาดมเนี่ยจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์การใช้งานของเขาเรียกว่าคนมีอายุหน่อย คนสูงอายุหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นความเขาเรียกว่าความทันสมัยแล้วก็รุ่นใหม่มากขึ้น เราก็จะเห็นการใช้งานในหลายรูปแบบมากขึ้นนะคะ ทั้งในเรื่องของการเดินทางอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความเขาเรียกว่าสดชื่นนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานเวลาเราเครียดหรืออะไร ก็รู้สึกว่าวิงเวียนศีรษะอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็สามารถตอบโจทย์แก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ ก็เลยคิดว่ายาดมเนี่ยเป็นอะไรที่ มายอยากทำมานานแล้วนะคะ กับทางคุณพ่อเองหรือว่าทางบริษัทเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากทำมานานแล้ว แล้วก็มองเห็นว่าภายในเขาเรียกว่าในอนาคตอันใกล้นี้แล้วกัน เรามองว่ายาดมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น soft power หนึ่งเนาะที่คิดว่าจะมี high impact ต่อประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าพูดถึงยาดมเนี่ยคนไทยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามัน straight forward นะคะ แต่ในมุมมองของชาวต่างชาติเองเนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ย shopping list หรือว่า checklist ที่เขาจะเข้ามาในเมืองไทยนะคะ ก็ถือว่ายาดมเนี่ยจะต้องติดอันดับต้นๆแล้วกันที่คิดถึงนะคะ ในอนาคตมันก็รู้สึกว่าเอ้ยบริษัทยาดี แล้วก็ยาดมมินซ์ของเราเองเนี่ยมีศักยภาพที่จะก้าวไปเป็น leading brand หรือเขาเรียกว่า representative เป็นตัวแทนประเทศไทยอย่างหนึ่งนะคะ ก็เรื่องของการตลาดนะคะ ก็ เนื่องจากเราใหม่มากๆเนอะเป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ ก็เราได้มีการทำการตลาดเชิงเชิงรุกเขาเรียกอย่างนี้ ก็คือเรามีการเพิ่ม awareness กับลูกค้านะคะ เราทำหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ออฟไลน์นะคะ หรือว่า media ต่างๆนะคะ ก็จะได้พบกับเขาเรียกว่าสปอตโฆษณาของ Minzz นะคะ ตามเอ่อตามทีวีนะคะ ช่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่อง สาม จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือช่องอื่นๆนะคะ รวมถึงทางสปอตโฆษณาของวิทยุนะคะ แล้วก็ มีการ tie-in สินค้าในหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ได้เห็นกันด้วยนะคะ นอกจากนี้ทางออนไลน์เองเราก็ยังไม่ทิ้งนะคะ เราก็มีกิจกรรมดีๆ มากมายที่ให้เขาเรียกว่าอะไรลูกค้าของเราได้ติดตามอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ TikTok ที่มีกิจกรรมทั้งเต้นทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี Facebook มี Instagram อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็จริงๆ ได้รับการตอบรับดีมากหลังจากที่เราออกตลาดไปก็ได้รับความความสนใจจากเขาเรียกว่าสื่อแล้วก็partner นะคะถามว่าตอนนี้ยาดมมินซ์มีจัดจำหน่ายช่องทางไหนบ้าง ก็ถ้าถ้าง่ายๆเลยเราเดินไปนะคะ Boots Watsons ซูรุฮะ มีบิวเทรียมนะคะ มีมิสเตอร์ ดี ไอ วาย มีเขาเรียกว่าห้างใช่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำนะคะต่างๆ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายแล้วค่ะตอนนี้ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ายังไม่สะดวกที่จะออกไปอย่างนี้ดีกว่า ช่องทางออนไลน์เราก็มีนะคะ ทั้งทาง Shopee Lazada เอง หรือว่าจะเป็นทางเอ่อ Official Account ของทางแบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางอ่า Facebook Instagram TikTok หรือช่องทาง ไลน์ Official นะคะ ใช่ Minzz Thailand นะคะ สะกดง่ายๆก็คือ เป็น M I N Z Z นะคะ แล้วก็เว้นวรรค Thailand ตัวนี้เราก็ตั้งใจทำมาเพื่อเป็น global brand ด้วย ประมาณนี้ค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ ก็ยาดมมินซ์นะคะ หอมสดชื่น เอ่อเปิดง่ายใช้งานง่ายในมือเดียวนะคะ แล้วก็ เป็นตัวแทนของสินค้าของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่สามารถใช้งานง่ายตอบโจทย์การฝาไม่หายนะคะ แล้วก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็ความสดชื่นนี้เพียง ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สามารถ ทดลองกันได้ใช่ใช่ค่ะ ราคาสบายๆค่ะ